เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ย มีข้อข้องใจนะครับที่หลายๆคนใน inbox เข้ามาถามเยอะมากๆนะครับผมมันมีปัญหาคาใจมาอีกแล้วนะฮะ <laughs> ไอ้รอบที่แล้วรอบก่อนนู้นนะครับก็คือไอ้ที่ว่าถ้าในเฮาของเราเนี่ยถ้ามันขึ้นเป็นไอ้พระราชาเนี่ยแล้วเราไปสุ่มเนี่ยมันจะได้ตัว SSR จริงหรือนะครับอันนั้นน่ะผมก็ทำข้อพิสูจน์ไปแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยมาใหม่อีกแล้วนะครับผมเป็นเรื่องของการสุ่มเหมือนเดิมนะ <laughs> นี่เลยครับทุกรหัสเนี่ยมีคนบอกมาเยอะมากๆนะครับว่าแต่ละรหัสของทุกคนเนี่ย จะมี SSR นะครับผมหรือตัว SR ลึกลับเนี่ยอยู่1ตัวนะครับที่สุ่มยังไงเนี่ยก็สุ่มไม่ได้นะครับมันเป็นข้อที่ มันจริงหรือดีกว่านะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับว่า มันมีจริงๆหรือเปล่า SR นะครับหรือตัว SSR ที่มันสุ่มได้ออกบ่อยๆเนี่ยมันจะมีอยู่1ตัวหรือ2ตัวนะครับที่เราในรหัสของเราเนี่ยจะไม่มีจริงหรือสุ่มยังไงก็สุ่มไม่ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะครับผมโดยหลักๆเนี่ยพวกตัวนะครับเราจะดูวิเคราะห์จากพวกตัวที่มันออกบ่อยๆนะครับที่คนสุ่มได้เยอะๆนะครับเอาตามหลักสากลมาตรฐานเฉลี่ยเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีพวกอะไรอะตอมิกนะครับทัตซึมากิหน้ากากหวานฟูบุกิด้วงซูเปอร์ดาร์กชายนะครับผมหรือแท้งท็อปที่แม้จะตัวแจกฟรีนะครับพวกนี้ก็ออกบ่อยมากๆนะครับอ่ะ แล้วก็อย่างเช่นพวก Golden Ball อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ารหัสของผมเนี่ยมันจะไม่มีตัวอะไรบ้างนะครับที่พูดกล่าวไปเมื่อกี้นะครับผมแล้วลองมาดูนะครับของผมนะกดไปที่สมุดภาพนะครับผมปึ๊บ แล้วเลื่อนมาดูตัวที่ไม่มีนะครับ นี่เลื่อนมาเลยเลื่อนมาเลยวันนี้มาในคลิปสั้นๆนะครับผม <laughs> นี่ไม่มีจริงๆนะครับซูเปอร์ดาร์กนะครับผมเห็นหลายคนเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับนี่ตัวแรกเลยนะ SR นะครับซูเปอร์ดาร์กกับด้วงเนี่ยผมไม่มีนะครับผม ดูเลยนะครับไม่มีจริงๆฮะ เนี่ยแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่คิดว่าน่าจะมีแต่ก็ไม่ออกนะฟูบุกินั่นเองนะครับผมหลายๆคนเนี่ยออกเยอะมากๆนะครับหรืออย่างในตัวของรหัสที่ผมสุ่มให้ FC ไปเมื่อคลิปก่อนๆนะครับที่180ครั้งนะครับฟูบุกิเนี่ยออกทั้งหมด5ตัวเลยนะครับผมแต่ผมเนี่ยสุ่มไปทั้งสิ้น300ถึง400ครั้งละ500-600ครั้งแล้วแหละรวมบัตรดำด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยฟูบุกิเนี่ยยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับดูคิดดูเอาแล้วกันนะครับผม <laughs> และที่น่าแปลกใจเนี่ยซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมสุ่มกี่รหัสกี่รหัสก็ออกนะครับแต่ว่ารหัสนี้เนี่ยไม่ออกแม้แต่ตัวเดียวนะคาบุโตะเนี่ยอย่างด้วงเนี่ยยังพอได้นะว่าอาจจะออกบางรหัสนะครับแต่ซูเปอร์ดาร์กเนี่ยจริงๆมันน่าจะออกทุกรหัสนะเพราะว่าผมเห็นนะมันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ออกง่ายมากๆนะแล้วผมมีอยู่4เศษเนี่ยรวมจากที่ได้กิจกรรมแล้วนะครับที่เขาแจกนะหรือว่าผมไปซื้อมานะครับได้อยู่4เศษนะครับตั้งแต่เล่นมานะครับ <laughs> เกลือจริงๆเวลาราชาเกลือของแท้เลยนะครับวันนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับคิดดูดูเอาเลยครับเนี่ยผมมาพิสูจน์ให้ได้ดูนะมันเป็นเรื่องจริงนะครับผมทุกรหัสนะครับจะมี SSR หรือตัว SR ลึกลับนะครับอยู่1ตัวนะครับหรือ2ตัวนะ ที่เราเนี่ยสุ่มยังไงก็สุ่มไม่ได้นะครับผมแล้วของเพื่อนๆล่ะมีตัวไหนบ้างนะครับที่เป็น SR หรือ SSR ลับนะครับที่ไม่ได้บ้างนะครับลองคอมเมนต์มาแชร์สนุกสนุกกันดูหน่อยนะครับอย่างของผมเนี่ยมีฟูบุกินะมีซูเปอร์ดาร์กชายมีด้วงนะครับ3ตัวหลักๆที่ส่วนมากแล้วเนี่ยควรจะสุ่มได้กันเยอะๆนะครับผมแล้วของเพื่อนๆเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะครับคอมเมนต์กันหน่อยนะวันนี้มาในคลิปสั้นๆนะครับผมอ่ะไหนๆมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องสุ่มก็สุ่มโชว์ไปสัก10ทีแล้วกันตั๋วแดงนะผมเก็บไว้เยอะมากๆนะครับรอ rate การันตีตัวอื่นมาอีกนะผมก็จะสุ่มอีกนะครับผม <laughs> แต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะอ่ะสุ่มโชว์สัก10ทีก่อนเลยดีกว่าเผื่อแบบบารมีราชาเกลือมันจะเกิดบ้างนะใน EP นี้นะครับสุ่มเล่น10ทีครับอ่ะกดเลยครับผมปึ๊บมาครับออกสักตัวไหม สักตัวไหมครับ สักตัวไหม R ยาวๆเลย R SR ยังออก1ตัวนะครับผมตัวอะไรเอ่ยโอ้สปริงนะสปริง มาไหมโอ้ โหนี่ขนาดสุ่มโชว์นะครับผมมันยังไม่ออกให้เลยนะครับสุ่มไปเยอะมากๆนะครับก็เกลือเลยเจ๊งเลยนะครับรอบนี้โอเคครับก็ประมาณนี้นะมาไขข้อสงสัยกันแล้วนะครับข้อข้องใจทุกคนนะครับผมสรุปมันมีจริงๆนะครับสำหรับตัว SSR ลึกลับที่สุ่มยังไงก็สุ่มไม่ได้นะผมก็เพิ่งมาสังเกตเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมใครมีอะไรเด็ดๆใครมีอะไรดีๆมาแชร์กันเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับหรือ inbox มาทางเพจผมที่ลงลิงก์ไว้ให้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ